ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาย charitarot แม่หมอมือทองด้วยวิชายามอัฐการ วันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะเจ็บตัวเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องคำพูดเรื่องคนรัก หรือคนไกลนะคะ ระวังคำพูดที่ไม่เป็นคำพูด การรักษาสัจจะไม่ได้ คำพูดของคนที่จะทำให้เรา เสียใจรู้สึกแย่นะคะ พูดคำไหนไม่เป็นคำนั้น คำพูดจากตัวเอง คำพูดจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน หรือแม้แต่คนรักเราก็ตามนะคะ ให้ระวังหน่อย ถ้าเป็นตัวเราเองก็หลีกเลี่ยงนะคะ พูดอะไรและหรือให้สัจจะอะไรที่ตัวเองทำไม่ได้ก็อย่าทำนะคะ มันไม่ดีนะ มีเกณฑ์การเจ็บป่วยโรคปากและฟัน ระบบกระเพาะลำไส้นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ มีการเจรจาต่างประเทศ แต่การนัดหมายวันนี้สำหรับคนวันอาทิตย์จะไม่เป็นตามนัดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง คนวันจันทร์เหนื่อยยากทุกข์ยากนะคะ ห่วง แม่ห่วงแฟนห่วงบริวารนะคะ หรือลูกน้อง มีปัญหาหยุมหยิมกับ เงินกับรถนะคะ กับทรัพย์สิน บ้านช่องเพื่อนร่วมงานบริวารต่างๆ ดูจะยุ่งยากหน่อยนะคะ แต่คนวันจันทร์เนี่ย ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ลูกน้องบริวารและคนรัก มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเป็นก้อน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเป็นก้อนนะคะ วันนี้คนวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับการอนุมัติเงินกู้ กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถ รถเข้าไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะ ระวังพวกโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อะไรพวกนี้ด้วยสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็เป็นได้เหมือนกัน คนวันอังคาร เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ระวังสุขภาพด้วย มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเพราะรถ เสียเงินเพราะการเดินทาง ถ้าจะเจรจากู้เงินหรือลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ให้ระวังคำพูดคำจาหน่อยนะคะ อดได้ทนได้ก็ให้ทนนะคะ การมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือหน่วยงานใหญ่ในองค์กร วันนี้จะมีการอภิปราย มีการโต้เถียง มีการ ขัดแย้งในระบบองค์กรใหญ่ๆนะคะ คนวันพุธ มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์จะต้องห่างแฟนหรือ วันนี้อาจจะมีการทะเลาะกับ แฟน ทะเลาะกับพ่อแม่ทางแฟนนะคะ หรือมีญาติทางแฟน เป็นผู้ใหญ่ทางแฟนนะคะ เป็นพ่อแฟนอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะ ป่วย มีการผ่าตัดกระทันหันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ก็เกิดขึ้นกระทันหัน วันนี้อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลนั่นเองนะ แต่ก็ระวังพวก call center พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ คนวันพุธ ระวังการทำอะไรโดยที่ไม่ได้รอบคอบนะคะ อาจถูกหลอกถูกโกงได้เช่นเดียวกัน คนวันพฤหัสวันนี้มีเกณฑ์การเดินทางไกลไปไหว้พระ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่นะคะ ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เงินก้อนใหญ่ จากการเสี่ยง แล้วก็ได้ของขวัญนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีหรือแม้แต่มีเกณฑ์การแต่งงานการมั่นหมายในวันนี้ด้วยนะคะ คนวันศุกร์มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การได้งานชิ้นใหญ่งานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้ อะไรดีๆนะคะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภเช่นเดียวกันสำหรับคนวันศุกร์นะ มีเกณฑ์ได้เจอคนรักเจอคนถูกใจนะคะ เจอคนทางไกลเดินทางไกล ได้งานดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนวันศุกร์ คนวันเสาร์มีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ได้ของกินถูกใจนะคะ แต่ก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจทำงานหนักค่อนข้างเครียดค่อนข้างกังวลกับเงินก้อน เหมือนคนวันเสาร์เนี่ยค่ะ มันมีเงินก้อนที่จะเข้ามา มีการลงทุนระดับใหญ่ แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะ เหมือนรอคอยเงินใหญ่ก้อนใหญ่จากการขายที่ขายบ้าน ขายรถ หรือซื้อรถหรือลงทุนอะไรบางอย่าง แต่มีเกณฑ์จะได้นะคะ แต่มันก็เป็นการรอคอย เป็นการที่แบบเออต้องรอก่อน ก็จะมีความเครียดหน่อย ลองหาอะไรอร่อยอร่อยอร่อยกิน แล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอดูค่ะ ก็จะดีขึ้นนะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับดวงรายวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใน Facebook ชาลีทาโร่ YouTube ชาลีทาโร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ